ส่วนประกอบของเครื่องยนต์นะฮะตัวนี้เป็นคาร์บูเรเตอร์ที่ทำการจ่ายน้ำมันเข้าไปที่ ลูกสูบนะฮะส่วนสายน้ำมันที่มาจากถังคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นกรองน้ำมันเบนซินแล้วก็จะมาเข้าตรงนี้แล้วตัวนี้จะเป็นปั๊มแล้วก็จะปั๊มน้ำมันออกมาจากจุดนี้ไหลเข้ามาที่คาร์บูเรเตอร์ตรงนี้เพราะนั้นในการที่ จะติดตั้งอุปกรณ์เราจะติดจุดนี้ เพราะนั้นจะต้องถอดสายนี้ออกครับช่างถอดเลยครับ ระวังมือนะ ตอนนี้เราถอดสายน้ำมันออกแล้วนะฮะสายน้ำมันก็ มีขนาดเท่านี้แหละฮะความยาวความใหญ่ก็ประมาณนี้ นะครับแล้วต่อไปก็เอาอุปกรณ์มาติดแทนครับ